สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม astracraft นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมแนว Real Time Sandbox จากผู้พัฒนานะครับ Get East Games นั่นเองนะครับผมเอาละครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ให้อิสระในการสร้างมากนะครับไม่ว่าน้องๆอยากจะสร้างอะไรครับรถยนต์รถไฟ เครื่องบิน ยานอวกาศหุ่นยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกมนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้ Create อย่างสร้างสรรค์เลยทีเดียวนะครับผมโอเคสรรพคุณขนาดนี้มันต้องเข้าไปดูกันในเกมจริงแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆดูคลิปนี้นะครับเกิดชอบใจและเกิดสนุกนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นใจพี่อาร์มด้วยนะครับแล้วเราไปดูกันในเกมจริงเลยนะครับผมเฮ้ยก่อนจะไปดูกันในเกมจริงก็ต้องมาดู intro กันก่อนนะครับ intro มา โอเคครับผมในเกมจริงนี่ก็สละสลวยนะหน้าจอนะครับ นี่มีรถตัวอย่างให้เราดูด้วยโอ้สามารถสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้สุดยอดมากนะครับ โอ้มีปืนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ Create Mode กันแล้วกันนะครับโอ้เดี๋ยวพี่อาร์มลืมบอกไปเกมนี้มี Create แล้วก็ Versus Mode นะครับ Create นี่คือสามารถที่จะสร้างได้อย่างไร้ขีดจำกัด แล้วก็ Versus เนี่ยสามารถที่จะ PVP กับชาวบ้านชาวเมืองได้นะครับเดี๋ยวเราไป Create Mode ก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองไปที่ Multiplayer Creation ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวพี่อาร์มอธิบายให้ฟังก่อนนะครับเกมนี้นะครับมันจะต้องขับเคลื่อนด้วย core นะครับอย่างตอนนี้พี่อาร์มก็ใช้เจ้า hopper ตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป match กันก่อนเลย อันนี้คือตัวเกมนะครับตัวเกมในโหมดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับหรือ Create Mode นั่นเอง โอ้นั่นคือตัวอย่างที่เราสามารถสร้างได้ใช่ไหม สามารถสร้างได้หลากหลายรูปแบบมากครับทีนี้เรามากดที่ Modify ครับเราจะสร้างแล้วนะ อ่าก็จะมีครับเริ่มต้นจากเจ้า core ตัวนี้นั่นเองนี่คือสิ่งที่เราต้องป้องกันนะครับไม่ให้ใครมาทำลายได้นะครับ โดยการที่เราจะเอาเจ้า cube พวกนี้นะครับมาติดแบบนี้นั่นเองอ่า cube block พวกนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับมีบล็อกเรืองแสงบล็อกทึบนะครับโอเคเดี๋ยวพี่อาร์มก็จะลองสร้างเป็นหุ่นยนต์อะไรสักแบบดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดู อ่าอย่าลืมว่าต้องปกป้องบล็อกอ่าบล็อกเอ่อ core ไปด้วยนะทีนี้เราสามารถจะติดตั้งล้ออะไรพวกนี้ให้เขาได้ด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมีอะไรบ้างหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้ unlock นะครับลองเอาขานี้มาติดดู ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะสร้างหุ่นที่ ใหญ่นิดนึงนะครับประมาณนี้ อันนี้เอาไว้ข้างบนก่อนไม่ได้จะเอาไว้อย่างนี้นะ มันก็จะฮาไปนะครับ ประมาณว่าอย่างนี้ เราจะเอาเขามาอยู่ข้างล่างแบบนี้อยากให้มัน Copy ได้จังเลยนะครับขี้เกียจต่อทีละอันสองอันเนาะ ถ้ามีระบบ Copy ได้นี่จะดีมากแจ่มเลยอ่าแล้วเอาขามาติดข้างล่างแบบนี้ ได้ไหมครับได้อยู่ ตอนนี้ core ของพี่อาร์มนี่รับชิ้นส่วนได้สองร้อยชิ้นนะครับตอนนี้พี่อาร์มใช้ไปสามสิบสองชิ้นแล้วล่ะต้องดูด้วยนะบาง core บางอันมันไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าพี่อาร์มก็จะกำลังจะเสร็จแล้วอันนี้คือฐานแปะลงไปแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเคมันจะเป็นหุ่นตะขาบแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้ทีนี้เราก็จะปิดให้เรียบร้อยครับ ข้างหลังก็จะปิดให้เรียบร้อยเหมือนกันอ่าปิดไป เหมือนเซนทอร์เลยอ่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับผม โอเค ทีนี้เรามาติดอะไรบางอย่างให้สวยงามมากขึ้นแล้วกันนะครับ เราสามารถหมุนแบบนี้ได้ด้วยนะ เออ กดตัวหมุนก็สามารถหมุนได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะติดอาวุธปืนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่อันจะติดไว้ข้างล่างแบบนี้ อ่า เป็นไงล่ะ อันนี้เป็นปืนอะไร Midnight Party ครับ เป็นปืนกลนั่นเอง โอเค อย่างนี้ก็ได้ครับ เอามาเอาอีกเอาอีก เราต้องติดปืนกลมันเข้าไปอีก มีปืนอยู่กระบอกเดียวไม่พอครับ เราต้องมีเยอะๆ เราบ้าปืน ฝั่งขวาก็เป็น Midnight Party เหมือนเดิมดีไหม ไม่เอาดีกว่า นี่ดีกว่าครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นอ่า sniper cannon ครับ ชื่อว่า Ballista นั่นเอง มี Royal Salvo ด้วยครับ เป็น cluster mortar สามารถที่จะยิงกระสุนระเบิดได้นะครับ damage เป็น เอ โอ อี เฮ้ย แจ๋วว่ะ เฮ้ย นี่ดีกว่า Diving Punishment นะครับ Cruise Missile แล้วก็มี Little Finger ครับ โอ้ มีอะไรหลายอย่าง ให้เราได้ใช้ โอเค ติด missile กันดีกว่าครับ เอา missile ปาดมันลงไปแบบนี้ แบบนี้ก็ดีนะ เท่ดี นี่ดีกว่า เป็นแบบนี้ครับผม มากันแบบนี้เลย พี่เขาจะเถื่อนไปไหนครับ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้เรามีปืนไรเฟิลนะครับ แล้วก็มีปืนกล มี missile สามารถกระโดดได้ มีอะไรอีกครับผม เดี๋ยวดูก่อน Ensure Envy นะครับผม เป็น laser cannon โอเค laser cannon วางไว้ข้างหน้าแบบนี้ได้ไหม เฮ้ย laser cannon ต้องอยู่อย่างนี้ ดีไหมเอ่ย ไม่เอา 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 มี skill ultimate ด้วยครับผม อันนี้อะไรเอ่ย Curtain Call นะครับ เป็น laser shotgun โอ้ นี่ก็ดีนะ ส่วนนี้เป็น Quantum Paradox อันนี้เป็นตัวสร้าง black hole อันนี้เป็น Plasma Shield ครับผม Venus Blessing นะครับ ก็คือถ้าเกิดติดตั้งปุ๊บ จะสามารถเรียก shield มาได้เหรอ เราเป็นหุ่นโจมตีครับ ไม่ใช่หุ่นตั้งรับ เพราะฉะนั้นติดปืนเข้าไปตรงกลางนี่เลย อย่างนี้ครับ โหดโหด มันโหดไหมเนี่ย มันแลลกเกะกะ อืม อยู่ข้างบนนี้แล้วกัน มีอะไรอีกครับผมที่เราสามารถใช้ได้ อ๋อ นี่ไง Neptune Shield เราสามารถที่จะสร้าง shield แบบนี้ได้นะครับ โอเค เราก็เอามาปิดตรงนี้ไว้สิ นี่ ปิดตรงที่เป็นคอเราไว้นะครับ ปิดหน้าอกไว้ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็จะติดตั้งเขาไว้ด้านหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมว่าด้านหลังก็สามารถโดนโจมตีได้ เราก็ต้องติดด้านหลังด้วย เพราะเดี๋ยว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 เติมมินี่มาอีกหน่อยนึง เราก็จะวางแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย ดีไหม ดีไหมเอ่ย แต่ต้องขยับนิดนึง แล้วเราก็ติด Neptune Shield ไปอีกอันหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ก็น่าจะใช้ได้เป็นอันเสร็จสิ้น มันจะแลดูตุ้ยนุ้ยไปไหมเนี่ยอ่ะโอเคไม่เป็นไร พอสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ garage นะครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลดได้นะครับ ก็คือการ save นั่นเอง ประมาณนั้น อ่ะโอเคครับผม apply ไปสร้างเสร็จแล้วฮ่ามาแล้ว สุดยอด เดี๋ยวลองอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งดูก่อน นี้เราเริ่มจากไรเฟิลก่อนเลยครับผม scope ได้ด้วย โอ้โห เล็งครับ เล็งเล็ง ยัดหน้าเข้าไป ถึงก็หายเลยทีเดียว หัวหาย หนึ่งคนหัวหาย สองคนเพื่อนตาย เรารอด ไม่ใช่ สอง <laughs> จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เฮ้ยครับผม ทีนี้ลองเป็น ปืนกลดูบ้าง อือหือ ปืนกลที่สายน่าดู แต่ว่าใช้งานได้ครับ โอเค ระเบิดไป มันตุ้ยนุ้ยเหลือเกินนะหุ่นเรานะ ไม่เป็นไร กำลังน่ารัก ขนาดกำลังน่ารักครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวทีนี้ เอ่อ ลอง missile ดูบ้างนะครับ ยิงไปแล้วครับ เป็นยังไงครับ บึ้มเข้าไป หายเลยทีเดียว โคตรแรง ทีนี้ skill ultimate ครับ skill ultimate เราเป็น plasma shotgun ใช่ไหม มันต้องอยู่ใกล้ๆหน่อย จัดไป นี่แหละ บึ้ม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 โอ้โห เฮ้ย ยิงเปลี่ยนทิศทางขนาดใช้ skill ก็ได้ เยี่ยมไปเลย เป็น skill ที่ดีมากครับ ถ้ามีโอกาสได้ยิงนะ อือหือ โอ้ถ้าเกิดเรายิงไปโดนเกาะเขานี่กว่าจะแตกก็นานอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเอาไรเฟิลยิงเกาะสิ นี่แหละไรเฟิลของเรา ปึ้งเข้าไปหูไม่แตกครับ สองนัด สองนัดถึงจะแตก เกาะนี้ถือว่าดีมากนะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือ core นั่นเองนะ ที่พี่อาร์มบอกว่าเราต้องเก็บรักษาไว้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่เก็บรักษาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นั่นก็คือแพ้เลยนะครับ ถ้าเกิด core โดนทำลาย อ๋อนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองยิง missile นะครับ ยิง missile ใส่ โล่ shield ดูนะว่าจะเป็นยังไง ปุ้มเข้าไป โอ้โห เอาไม่อยู่ครับ โล่ shield ก็เอา missile ไม่อยู่ โอเค ทีนี้เวลาเราโจมตีนะครับผม เอ่อ เจ้า เกราะต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆแตกนะครับ ประมาณว่าแบบนี้นั่นเอง เราสามารถที่จะยิงอาวุธเขาให้หลุดก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ยิง เรียบร้อยคอแตกไป เอาครับ เดี๋ยวเราไปใช้พลาสมาเลเซอร์ อ๋อ มันยิงเป็นโดรนนะครับ เอ่อ ปล่อย เปิด อ่า ไอ้ ไอ้ปืนที่อยู่บนไหล่เราอ่ะ จะพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ยิงลงมานะครับผม ประมาณนั้น ก็เหมือนมีป้อมปืนลอยฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงโล่ดูดีกว่าว่าโล่จะทนทานขนาดไหน ก็ทนอยู่นะ ทนอยู่ครับ ทนอยู่ อืม เยี่ยมมาก เอาไรเฟิลซัดหน้าเลย นี่ยิงปืนมาเลย ยิงให้แตก โหติดโล่ครับ ปืนมีไรเฟิลมันมี cooldown ด้วย โอเค อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ว่าจะใช้อาวุธประเภทไหนในการเล่นนะ จินตนาการสร้างสรรค์ได้ไม่รู้จบนะครับ ยิงโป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  อื้อหือ แหลกสลายไปในพริบตาเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเปิดโดรนขึ้นมา นี่ครับ ยิงด้วยโดรนเลย เป็น laser shotgun เรียกได้ว่าโหดและเถื่อนมาก แถวนี้มีอะไรให้เราทำลายอีกไหมอุ้ยรถยักษ์ครับ ลองยิงดู เป็นยังไงครับ จะเป็นยังไง ไม่เป็นอะไร อ๋อ เป็นของประกอบฉากเฉยๆ เราไม่สามารถทำลายเขาได้ เอาโอเคครับ แล้วนี่คือโหมดสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่น versus mode ดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม และนี่ก็คือ Arena Mode นะครับ Infinite Area นั่นเอง เอ่อ ตอนนี้พี่อาร์มเอา เอ่อ ตัว default มาเล่นนะครับ เป็นตัวที่เกมเขาสร้างให้ ลองใช้ตัวของเกมสร้างดูนะ ตัวอย่างเขาเลย โอ้โห อะไรนะ อี เอ็ม พี เหรอ หูเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อะไรก็ไม่รู้แหละครับ เรายิงเข้าไปก่อน หักปืนเขาก่อน โอเค หักปืนเขาก่อนครับ อู้เขามีโล่เขามีโล่ เดี๋ยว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 พี่ใจเย็นพี่ เรามีสองปืนนะครับ เราจะกลัวอะไรครับผม หักปืนเข้าไปก่อน เยี่ยม ทีนี้เราก็เลาะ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 ออกไป เลาะเลาะไอ้นี่ออกไป เลาะเกาะเขาออกครับ มาครับ ปัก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 คออยู่ไหนครับ คออยู่ไหน คออยู่นั่นครับ ระเบิดเรียบร้อยหนึ่งศพครับผม อ๋อ แล้วก็เกมนี้นะครับ ถึงเราจะเล่นเป็นโหมด PVP นะ เราก็สามารถที่จะ modify หุ่นยนต์เราได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ อันนี้คือพี่อาร์มอยู่ระหว่างการเล่นเลยนะ ก็ modify กันจะจะกระจ่างแจ้งจางปางตรงนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่อาร์มจะเอาปืนนี้ออก เดี๋ยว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 โดน โอ้โห โดนขัดขวางครับ โดน disrupt เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกระโดดกระโดดหนีหนีหนี โอ้โห มันมี precision laser ด้วย พี่จะโหดไปไหนครับ พี่จะโหดไปไหนครับ เดี๋ยวก่อนใจเย็น เฮ้ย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  หนีก่อนครับผม หักปืนมาให้ได้ หักปืนมาให้ได้ นั่นแหละ หักเลเซอร์มันก่อน เยี่ยม โอเค มันหมดแล้ว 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 มันเหลือขาเดียว ขาเดียวมันก็จะเอาครับ โอ้โห มันเอาไอ้นั่นนะ เขาเฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เราจะตกโลก เราจะตกโลกอ้าวเขาไม่ได้ตกโลกนี่นะ แต่เราก็ เอ้าซวยแล้ว โอเค โอเค ดีดีดีที่มันรีอ่า reposition ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้นายทำอะไรเราเพื่อน หายไปไหนแล้ว โอเค หายไปก็ดีแล้ว เราไป modify ก่อนครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะเอาปืนอ่าอันนี้ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่อาร์มจะติด เป็นอ่าเป็นอะไรดี นี่ดีกว่า เอา missile มาดีกว่าครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะมี missile ติดมาเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ แต่เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาเกิดกันตรงไหนนะครับ เขาหายไปแล้ว เรายังไม่มีเกาะมีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราหลบแถวนี้ก่อน modify ก่อน อยากได้เกาะด้านหน้ามาสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีหรือเปล่าดูก่อนนะครับ นี่ไงเนปจูน ติดเนปจูนลงไปก่อน อย่างน้อยก็ให้มีความรู้สึกว่าปลอดภัยบ้างนะครับ อ๋อนี่มี booster ด้วย ติด booster ด้วย เวลาเราหนีเราจะได้หนีเร็วแบบนี้ปื๊ดแบบนี้นะครับผม เยี่ยมไปเลย โอเคเกมนี้เนี่ยโหมด Arena เนี่ยโหมด PVP ก็มันพอสมควรนะ ถ้าน้องสนใจดาวน์โหลดเกมนี้ก็พยายามทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วนะครับ ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผม สามารถกดดาวน์โหลดกันได้นะครับ แล้วก็มาเจอกับพี่อาร์มใน Infinite Arena ได้ แต่พี่อาร์มตอนนี้ต้องจัดการกับเจ้านี้ให้เรียบร้อยไปก่อน เรียบร้อยครับผมตายไป โอ้เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วเขาหาเราอยู่เขาหาเราอยู่ จัด missile ไปหน่อยดิมันเป็นยังไงครับ ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยว ทีเดียวแตกเลยเหรอ โกงมากเฮ้ยเหลือไปในตัวจิ๋วเหลือเหลือไปในตัวจิ๋วนี่ <laughs> อ่ายิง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 ครับเกิดใหม่ โอเค เหลือไปในตัวจิ๋วเดี๋ยวลองเล่นอาวุธใหม่ๆบ้างแล้วกันนะครับเอ่อเอาเป็นพี่อามขอสร้างก่อน ด้านหน้าเอาโล่ออก แล้วลองติดเป็นอะไรที่มันแบบแปลกๆดูบ้างไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโดน disrupt พี่ใจเย็น พี่มาอีกแล้ว โอ้โหพี่เขาปล่อยซันโวมาครับ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นระเบิด mortar ครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห mortar เฮ้ยแต่ระเบิด mortar มันก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะ เจอ missile อีกทีเป็นไงเพื่อน อืมนั่นแหละเรียบร้อย เหลือเหลือเป็นตัวจิ๋ว <laughs> เหลือเหลือเป็นตัวจิ๋ว น่ารักมาก โอเค ใช้จังหวะนี้ดีกว่าครับ ในการที่จะเปลี่ยนอาวุธดีกว่า เดี๋ยวพี่ยามเอาตัว assist นี่ออก แล้ว damage output ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นนี่แล้วกัน อันนี้เป็นดาบนะครับ ลองใช้เป็นดาบบ้าง โอเคเขาอยู่ไหนกันหมดครับ เขาน่าจะกำลังสร้างอะไรอยู่นะครับ เพื่อที่จะมาสู้กับเรานั่นเอง นั่นไงอยู่นั่น เราจะใช้ดาบแทงเขานะครับ เมื่อกี้เราใช้ปืนใช้ missile แทงเขาใช่ไหมคราวนี้ใช้ดาบบ้าง ไป วิ่งเข้าไปแทงชึกเข้าด้านข้างครับผม ไหวไหมเอ่ย ไหวไหมเอ่ย โอเค แตกอยู่ แตกอยู่ ใครแตก เรา เราแตกไหม เรายังไม่แตกครับ อุ้ยดาบโหดมาก ดาบโหดมากครับผม อีกคนนึงมาอยู่นั่นอีกแล้ว เฮ้ย อี เอ็ม พี หืม แต่พอเขาใช้ อี เอ็ม พี แล้วเขาก็ไม่โจมตีเรานะเขาเขาเป็นคนใจดีนะครับ นั่นไงใช้ Midnight Party ยิงเราละ เราก็มียิงคืนไปบ้างตอบโอ้โห เหมือนเหมือนเราจะแตกหรือเปล่าครับ ขาเราขาดไปข้างนึงดาบครับผมฟันเข้าไปครับอืมมา อือสุดยอดดาบนี่ โอ พี เฮ้ยเขา <laughs> โอ้ยโอ้ยนี่สู้ไอ้นี่สู้สุดๆโอ้โห เหลือแค่ขาข้างเดียวก็ยังจะมาฆ่าเราครับโอเคไปเกิดใหม่ซะ แล้วผมใน Create Mode นะครับจะมีโหมดอีกอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจนะครับก็คือ Race Mode นั่นเองเราสามารถที่จะสร้างรถแข่งไปแข่งได้แล้วก็สามารถที่จะสร้างสนามแข่งก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่อามลองไปสร้างสนามแข่งดูแล้วกันนะครับอ๋อมีสนามแข่งที่เขาสร้างกันไว้แล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่อาร์มเลือกสักสนามหนึ่งแล้วลองไปเล่นดูพี่อาร์มเลือกสนามนี้นะเออลองเล่นดูครับส่วนรถเนี่ยพี่อาร์มสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเจ้าอาร์มเซเว่นนี้นั่นเองเดี๋ยวพี่อาร์มจะ deploy เลย โอเค ไป มีบูธสองอันแต่ยังใช้ไม่ได้ อ๋อ แล้วเก็บแบบนี้นะครับ เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันเลี้ยวอะไรขนาดนั้น โอ้โห ชนผนังเลยทีเดียว สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ อยากจะสร้างสนามแข่งนี่ก็สามารถมาสร้างได้ที่นี่นะ คือไอ้สนามแข่งรถนี้มันไม่ได้เป็นสนามแข่งรถธรรมดานะครับ มันเป็นสนามแข่งรถที่สามารถที่จะฆ่าฟันกันได้ด้วย มันเถื่อนนะครับ เราก็วิธีการเล่นนะครับจะประมาณนี้ เอ่อ เราก็จะเก็บของนะครับ เก็บของไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เก็บกล่อง เสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะใช้ skill ได้นะครับ ในการที่จะแกล้งรถคันอื่นนั่นเอง อันนี้คือพี่อาร์มมาเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่คือโหมดแข่งรถนั่นเองเฮ้ยผมก็คงจะประมาณนี้สำหรับเกม astracraft นะครับผม เกมนี้เป็นเกม Real Time Sandbox นะครับ น้องๆสนใจนะครับดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกับพี่อาร์มได้นะที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม astracraft เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปในเพียงนี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม